ดิว
ครับผม
ชื่อชุดการแสดงอะไรคะ
ชื่อชุดการแสดงว่าหลอมละลายครับ
หลอมละลายจะหลอมยังไงนะคะมีผู้แสดงหลอมละลายมีใครบ้างคะ
ครับคนแรกนะครับน้องภูครับน้องเฟิร์สน้องปางดาวน้องชามาน้องโซดาน้องแพนเค้กน้องแตงโมน้องก้อนน้องโมน้องจักรจันทร์น้องการ์ตูนน้องบีมน้องนาเดียน้องแตงโมน้องพีมแล้วก็น้องไหมแก้วครับ
ค่ะหลอมละลายนี้นะคะเป็นการแสดงของนักเรียนระดับป หนึ่ง และป สาม รวมกันนะคะเป็นหนึ่งชุดการแสดงด้วยกัน
ครับผม นะ
ผู้ฝึกซ้อมการแสดงมีใครบ้างคะคุณครูดิว
ครับก็มีอาจารย์นางทัศนีจันทรางครับหรือว่าครูซ้อยนั่นเองครับแล้วก็นางน้ำผึ้งนาคมาหรือครูผึ้งนั่นเองนะครับ
ค่ะคุณครูสร้อยกับคุณครูพึ่งของเรานั่นเองนะคะก็เป็นการรวมตัวกันระหว่างน้องป หนึ่ง กับพี่ปสาม
น้องอ่าปสามครับ
นะคะ ก็จะได้หนึ่งชุดการแสดงสำหรับนะคะการตอบรับการแสดงในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเราเด็กๆลงเวทีสักนิดนึงประชาสัมพันธ์จ้าเอาคนสุดท้าย
คนสุดท้าย โอ้รางวัลเต็มคอเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวเรามาแบ่งกันนะตัวเองนะไม่ยอมพูดเลยล่ะคุณดิว
รีบลงใหญ่เลย
ค่ะท่านผู้กองขาเป็นมีปลอกกล้องถ่ายรูปนะคะของโซนี่นะคะของท่านใดยังไม่มีเจ้าของมาติดต่อขอรับนะคะก็มาขอรับคืนได้ที่ตรงจุดพิธีกรด้านนี้ได้เลยนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะลูก ยังไม่พร้อมพูดมาข้างเดียวนะอ่า
ใช่ยังมีอีกข้างหนึ่ง
เราลืมแอบมองให้ทำไมมันแหว่งแหว่ง
ใช่
อ่า
นี่รอ
ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆในชื่อชุดว่า
รอก็ลายครับ
เชิญชมการแสดงได้เลยค่ะ ใจลอย ปล่อยคืนนี้ ให้เป็นคืนของสองเราแค่อยากอยู่ด้วยกันตรงนี้ ใจบิดบิดบิดใจชิคชิคชิคใจฉันมีพวกเรา Don't let me down Don't let it love it love it love it ใจมันลอยไปกับเพลง Baby let's go with the flow ใจสักทีแค่เธอสบตา ใจสักที ฉันยืนไม่อยู่ ใจสักที เธอแค่อยากจะรู้ใจ ละลายหัวใจร่วงโรยละลายฉันยืนไม่ หัวใจ จะลอยไปหาเธอ ปล่อยให้คืนมันละลาย ปล่อยให้หัวใจลอย ปล่อยคืนนี้ ให้เป็นคืนของสองเราแค่อยากอยู่ด้วยกันตรงนี้ ใจบิดบิดบิดใจชิคชิคชิคใจฉันมีพวกเรา Don't let me down Don't let love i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 t ใจมันลอยไปกับเพลง Baby let's go with the flow
ครับผมจบไปแล้วสำหรับการแสดงที่ชื่อชุดว่าหลอมละลายครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งแล้วก็ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งครับผม
ค่ะประชาสัมพันธ์นะคะน้องแซมกับน้องปออยู่ที่ไหนเอ่ย